ในงานเทศกาลตรุษจีนของชาวปากน้ำโพ ขบวนแห่มังกรถือว่าเป็นสิ่งที่เชิดหน้าชูตา ปัจจุบันนี้ผู้คนอาจจะรู้จักเพียงขบวนแห่มังกรทองเท่านั้น แต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา มีการเชิดมังกรคู่ เรียกว่าการเชิดมังกรเงินมังกรทองอยู่ด้วย แต่ขบวนแห่มังกรเพียงหนึ่งตัวต้องใช้จำนวนคนเชิดมากถึง หนึ่งร้อยแปดสิบ คน ต้องใช้คนที่มีฝีมือ มีประสบการณ์ระหว่างการแสดงเวลาที่คนเชิดเปลี่ยนผู้แสดง เทคนิคการเปลี่ยนตัวเข้าออกกันอย่างรวดเร็ว และมีจังหวะ ทุกอย่างต้องสัมพันธ์กันหมด และทุกคนต้องผ่านการฝึกซ้อมกันมาอย่างหนัก ด้วยเหตุนี้ทางคณะเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพ จึงได้ล้มเลิกการเชิดมังกรเงิน เหลือเพียงแต่การเชิดมังกรทองเท่านั้น
ในฐานะผู้ควบคุมคณะมังกรทองเจ้าพ่อเจ้าแม่ปากน้ำโพนะครับจะมาขอ เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่องมังกรเงินมังกรทองนะครับที่ได้เคยแห่ในงานประเพณีแห่เจ้าพ่อเจ้าแม่ตรุษจีนปากน้ำโพเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสามถึงสองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะครับซึ่งเป็นมังกรทองมังกรเงินคู่แรก ของโลกนะครับ และปัจจุบันนี้ที่ว่าหายไปเป็นเวลายี่สิบกว่าปีก็เพราะว่าเมื่อตอนทำใหม่ๆเนี่ยนะครับแล้วก็มาฝึกซ้อมเมื่อไปแสดงที่สนามกลางตอนนั้นไปแสดงโชว์ที่สนามกีฬากลางปรากฏว่าทาง ร่างทรงเจ้าพ่อเจ้าแม่เนี่ยนะครับบอกว่ามันถ้าเป็นทองสองตัวเนี่ย จะทำให้ มันอะไรมันร้อนชาวตลาดจะอยู่เย็นไม่เป็นสุขอะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็ถือว่าดีแต่ เมื่อสร้างมาแล้วเนี่ยไปอวยพรชาวตลาดชาวตลาดก็รู้สึกยินดีแต่ว่ามันสองตัวเนี่ยมันมันเขาว่าร้อนมัน ไม่ไม่ไม่ดีเท่าที่ควรแต่ปีต่อมาเลยก็งดไปนะครับ
การที่ไม่สามารถประหยัดเรื่องคนได้ ทำให้การแห่มังกรในแต่ละครั้ง จำนวนคนจึงไม่พอ แม้จะเหลือเพียงการเชิดมังกรทอง แต่ก็ยังภาคภูมิใจที่ผู้เชิดมังกรนั้น ต่างก็เป็นลูกหลานชาวปากน้ำโพ ที่ยังคงสืบทอดวัฒนธรรม และประเพณีที่มีมาตั้งแต่บรรพบุรุษ
อ่ามันก็มีส่วนครับเพราะว่า ใช้สองตัวต้องเพิ่มคนอีกอีกเท่านึงอ่ะปกติเรา ตัวเดียวหนึ่งร้อยแปดสิบคนก็ต้องเพิ่มเป็นสามร้อยหกสิบคนนะครับ มันก็และอย่างเวลาเข้าไปอวยพร ตามบ้านวันแห่ชิวสี่นะครับ ก็จะคิดว่าแยกสองฝั่งมันจะได้ไวแต่ปรากฏว่าชาวบ้านไม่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 ยอมต้องให้เข้าคู่ครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลครับผมคณะมังกรยินดีแต่ก็ต้องไป เสี่ยงทายขอเจ้าพ่อเจ้าแม่ก่อนว่าโอเคไหมท่านยินดีให้ให้ให้เล่นไหมถ้ายินดีก็ไม่มีปัญหาครับ เพราะจะได้เป็นการเพิ่มสีสันการการแสดงการเชิดขึ้นมาอีกนะครับ
ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน นครสวรรค์นับว่าเป็นประตูสู่ภาคเหนือ ศูนย์กลางทางการค้า และเป็นแหล่งเศรษฐกิจที่สำคัญ ชาวจีนหลายเชื้อสายที่อพยพเข้ามาตั้งรกรากทำมาหากิน ชาวจีนที่อพยพเข้ามาได้นำวิถีชีวิต ความเชื่อและวัฒนธรรมการเชิดมังกรมาด้วย แม้ว่าวิถีการดำรงชีวิตในแหล่งใหม่จะมีอิทธิพลต่อพวกเขามาก แต่การยึดมั่นในประเพณีและความเชื่อที่มีแต่โบราณของชาวจีน ยังคงหลงเหลือให้เห็นอยู่นับได้ว่าเป็นเอกลักษณ์ของชาวจีนที่จังหวัดนครสวรรค์อีกอย่างหนึ่ง วินัยถ่ายภาพ ชนชรินทร์รายงาน